สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เสนอรายการตราชูคู่ชาวบ้าน
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันอีกแล้วนะครับเป็นประจำเช่นเคยนะครับในวันเสาร์เวลาแบบนี้นะครับกับรายการตราชูคู่ชาวบ้านนะครับรายการที่จะนำความรู้ทางกฎหมายนะครับมามอบให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับจากคลื่นวิทยุสู่ชุมชนซึ่งรายการนี้นะครับจัดทำขึ้นโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับออกอากาศทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยนะครับคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับวันนี้ผมครับ นัฐพงษ์เทพพรหมมานะครับก็ได้รับหน้าที่นะครับมานำเสนอความรู้ทางกฎหมายให้กับคุณผู้ฟังนะครับ แต่วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวครับ ยังมีดีเจอีกท่านหนึ่งนะครับมาด้วยนะครับซึ่งจะเป็นใครนั้นก็ให้เจ้าตัวแนะนำตัวกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอังคณานิสัยพันธ์นะคะ รับหน้าที่ดำเนินรายการคู่กับคุณนัฐพงษ์ในวันนี้ค่ะ เอ๊ะ คุณนัฐพงษ์คะ วันนี้เราจะมานำเสนอกันในเรื่องอะไรเหรอคะ
ครับผม ครับ สำหรับหัวข้อที่เราจะมาพูดกันถึงในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่คุณผู้ฟังทางบ้านนะครับได้ส่งคำถามมาทาง
ค่ะ
ชมรมของเรานะครับ
ค่ะ
คือกรณีที่ เราเป็นผู้ให้เช่าบ้านนะครับแล้วผู้เช่าบ้านนั้นนะครับ ไม่ยอมจ่ายค่าเช่าบ้าน
อืม
ดังนั้นเราในฐานะผู้ให้เช่านะครับจะสามารถไล่เขาออกจากบ้านที่ให้เช่า และทำการปิดล็อกบ้านที่ให้เช่าได้หรือไม่นะครับ
อ๋อ งั้นประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสัญญาเช่าใช่ไหมคะคุณนัฐพงษ์
ใช่แล้วครับคุณอังคณาครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าการเช่านั้นมีลักษณะอย่างไร
ครับ
การเช่านะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั้น หมายความว่าสัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้ให้เช่า ตกลงให้บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้เช่า ให้ได้ใช้หรือได้รับประโยชน์ในทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่ง ในช่วงระยะเวลาอันมีจำกัดค่ะ
ครับผม
และผู้เช่านะคะ ตกลงจะให้ค่าเช่าเพื่อการที่ได้ใช้ หรือได้รับประโยชน์ในทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งทรัพย์สินที่ว่านี้นะคะ ก็อาจจะเป็นได้ทั้งสังหาริมทรัพย์ และอสังหาริมทรัพย์ค่ะ คุณนัฐพงษ์และคุณผู้ฟังคะ
ใช่แล้วครับคุณอังคณาครับ
ค่ะ
และสำหรับการเช่าบ้านในนั้นนะครับ ถือว่าเป็นการเช่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ เพราะว่าบ้านนั้นเป็นอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
โดยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับได้ให้ความหมายของคำว่าอสังหาริมทรัพย์ไว้ว่าที่ดินและทรัพย์ อันติดอยู่กับที่ดินนะครับที่มีลักษณะเป็นการถาวรหรือประกอบเป็นที่เดียวกับที่ดินนะครับ
ค่ะ
และยังหมายความรวมถึงทรัพยสิทธิ์นะครับอันเกี่ยวกับที่ดินหรือทรัพย์อันติดอยู่กับที่ดินที่ประกอบอันเป็นอันเดียวกับที่ดินนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบ้านนั้นนะครับถือว่าเป็นทรัพย์อันติดอยู่กับที่ดินนะครับซึ่งมีลักษณะเป็นการถาวร หรือ
อืม
ประกอบกันเป็นอันเดียวกับที่ดินนะครับ
ค่ะ
เราจึงตีความได้ว่านะครับ บ้านนั้นนะครับ เป็นอสังหาริมทรัพย์นั่นเองครับ
ค่ะ คุณนัฐพงษ์และคุณผู้ฟังคะ และกฎหมายนะคะยังกำหนดหลักเกณฑ์สำหรับการฟ้องร้องคดีสำหรับการเช่าอสังหาริมทรัพย์ไว้ สอง ประการค่ะ คือ
อืม
ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ และหนังสือนั้นนะคะ จะต้องลงลายมือชื่อฝ่ายผู้ต้องรับผิดด้วยค่ะ ซึ่งผู้รับผิดในที่นี้นะคะ ก็คือผู้ที่เราต้องการฟ้องร้องนั่นเองค่ะ คุณนัฐพงษ์
ใช่แล้วครับ ถ้าเราไม่มีหลักฐานที่ว่านี้นะครับ ก็จะไม่สามารถฟ้องร้องบังคับคดีกันได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลองยกตัวอย่างหลักฐานที่เป็นหนังสือที่ลงลายมือชื่อผู้รับผิดให้คุณผู้ฟังทราบหน่อยนะครับ คุณอังคณา
ให้ดิฉันยกตัวอย่างใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะ คุณนัฐพงษ์คะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็สัญญาเช่า หรืออาจจะเป็นจดหมายที่บอกว่ามีการเช่า และมีลายมือชื่อผู้ต้องรับผิดอยู่ด้วยเป็นต้นค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นการเช่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ ที่มีกำหนดเวลามากกว่า สาม ปีขึ้นไป หรือตลอดอายุของผู้ให้เช่าหรือผู้เช่านั้นนะคะ การฟ้องร้องคดีเนี่ยจะทำได้ก็ต่อเมื่อมีการทำเป็นหนังสือจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานหน้าที่ค่ะ
ใช่แล้วครับผม คุณผู้ฟังครับ
ค่ะ
การทำเป็นหนังสือนี้นะครับ ต่างจากการมีหลักฐานเป็นหนังสือนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่กฎหมายบังคับ ให้เราต้องทำเป็น
อืม
หนังสือนะครับ ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่ในที่นี้นะครับ ก็หมายถึงเจ้าพนักงานที่ดินหรือในอำเภอนั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ คุณนัฐพงษ์และคุณผู้ฟังคะ ถ้าถ้าหากไม่จดทะเบียนแล้วนะคะ การฟ้องร้องบังคับคดีกันนั้นเนี่ย ก็จะทำได้เพียงแต่ สาม ปีแรกที่มีการเช่าเท่านั้นค่ะ
อ๋อครับผม
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การเช่าอสังหาริมทรัพย์นั้นนะคะ กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้ ไม่ให้เช่ากันเกินกว่า สามสิบ ปีค่ะ
อืมครับผม ก็คุณผู้ฟังครับ ในกรณีการเช่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ เกินกว่า สาม ปี หรือตลอดอายุของผู้เช่าหรือผู้ให้เช่านะครับ โดยไม่ได้จดทะเบียนการเช่าในทันทีนะครับ
ค่ะ
แต่ก็คู่ไอ้คู่สัญญานะครับ มีข้อตกลงว่าจะไปจดทะเบียนการเช่ากันในภายหลังนะครับ
ค่ะ
เห็นได้ว่ากรณีนี้นะครับ คู่สัญญานะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาหลีกเลี่ยงการไปจดทะเบียนการเช่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ
อื
เพราะมีเจตนาจะไปจดทะเบียนการเช่ากันในภายหลังนะครับ
ม ค่ะ
ซึ่งอาจจะเนื่องมาจากการที่ยังไม่พร้อมจะไปจดทะเบียนในทันทีนะครับ เนื่องด้วยสาเหตุใดสาเหตุหนึ่ง หรือบางครั้งนะครับ คู่กรณีนะครับ ได้ไปยื่นคำร้องขอจดทะเบียนการเช่าต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ แต่ไม่อาจจะจดทะเบียนให้แล้วเสร็จได้ในทันที
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะติดขัดในเรื่องของขั้นตอนทางราชการบางประการนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับ นายเขียวนะครับ จะนำสัญญาเช่าที่ทำกันไว้นะครับ ซึ่งมีระยะเวลาไว้ สิบห้า ปีนะครับ
ค่ะ
โดยในสัญญานะครับ ตกลงกันว่าจะไปจดทะเบียนการเช่าภายใน สาม ปีนะครับ
ค่ะ
ไปฟ้องเพื่อให้นายขาวจดทะเบียนการเช่าให้เป็นไปตามข้อตกลงได้หรือไม่นะครับ คุณอังคณาครับ
ถ้าเป็นกรณีนี้นะคะก็ได้ค่ะ ถ้าตามสัญญาเช่านะคะ
อืม
มีข้อตกลงจะไปจดทะเบียนการเช่าต่อพนักงานเจ้าหน้าที่
ครับผม
หรือคู่สัญญาไปดำเนินการขอจดทะเบียนการเช่าแล้วแต่ยังไม่เสร็จสิ้น
ครับ
หากไม่ปรากฏว่าคู่สัญญามีพฤติการหลีกเลี่ยงกฎหมายในการจดทะเบียน
ครับ
และผู้เช่าได้ฟ้องร้องบังคับ ผู้ให้เช่าไปจดทะเบียนตามข้อตกลงภายในระยะเวลา สาม ปี นับแต่สัญญาเช่ามีผลบังคับ นั่นก็คือต้องฟ้องร้องภายใน สาม ปี นับแต่สัญญาเช่ามีผลบังคับค่ะ
ครับผม
ซึ่งตามปกตินะคะก็คือวันที่ทำสัญญาเช่านั่นเองค่ะ ก็สามารถที่จะบังคับให้มีการจดทะเบียนการเช่าได้ค่ะ
ครับ
ซึ่งกรณีนี้นะคะก็มีคำพิพากษาฎีกาที่ สองศูนย์หกทับสองห้าสี่สอง วางหลักไว้ว่า สัญญาเช่าที่ดินพิพาทนะคะตราบใดที่ยังไม่ได้มีการจดทะเบียนการเช่า
ครับ
สัญญาเช่าย่อมมีผลบังคับได้เพียง สาม ปี และข้อกำหนดต่างๆในสัญญาเช่าย่อมผูกพันคู่สัญญาตามระยะเวลาดังกล่าวเช่นกันค่ะ
อืม อ๋อครับ
รวมทั้งข้อกำหนดให้ผู้เช่าและผู้ให้เช่าต้องไปจดทะเบียนการเช่าให้เรียบร้อย เมื่อโจทก์เรียกร้องให้จำเลยไปจดทะเบียนการเช่า ภายในระยะเวลาที่สัญญาเช่ามีผลบังคับ
ครับผม
รวมถึงข้อกำหนดเรื่องการจดทะเบียนก็ยังมีผลบังคับได้ตามกฎหมายค่ะ จำเลยจึงมีหน้าที่ต้องไปจดทะเบียนการเช่าให้แก่โจทก์ตามสัญญาค่ะ
ใช่แล้วครับคุณอังคณาครับ ครับ
ค่ะ
ในตอนนี้นะครับเราก็ได้รู้ความหมายของการเช่าทรัพย์นะครับและวิธีการที่เราจะต้องทำนะครับในการเช่าทรัพย์ไปพอสังเขปแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็นเรื่องอะไรต่อครับคุณอังคณา
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาพูดถึงหน้าที่และความรับผิดของผู้ให้เช่า
ครับผม
และผู้เช่ากันนะคะ
อ๋อ
สำหรับผู้ให้เช่านะคะ นั่นก็หน้าที่ก็คือต้องส่งมอบทรัพย์สินที่ให้เช่านั้น
ครับ
ในสภาพที่เหมาะสมค่ะ เพื่อการที่จะใช้ประโยชน์สำหรับผู้เช่า และจ่ายค่าบำรุงรักษาทรัพย์ให้ที่ให้เช่าตามความจำเป็น แต่ยกเว้นการบำรุงรักษาตามปกติ หรือการซ่อมแซมเพียงเล็กน้อยค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เปลี่ยนหลอดไฟ ซ่อมแซมประตู หรือกวาดทำความสะอาดห้องเป็นต้นค่ะ
อืมครับ
แต่การบำรุงรักษาที่ผู้ให้เช่าจะต้องออกค่าใช้จ่ายนะคะ ก็อย่างเช่น ท่อน้ำแตก ปลวกขึ้น ผนังร้าวเป็นต้นค่ะ
ขอบคุณครับคุณอังคณาครับ
ค่ะ
ครับส่วนหน้าที่ของผู้เช่านะครับก็มีอยู่หลายประการเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นนะครับประการแรกนะครับ
ค่ะ
ดูแลสงวนทรัพย์สินที่เช่านั้นนะครับเสมือนว่าเป็นทรัพย์สินของตนเองเลยนะครับ
ค่ะ
อีกทั้งต้องบำรุงรักษาทรัพย์สินและทำการซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
ก็อย่างเช่นหากผู้เช่านะครับเป็นผู้ทำให้บ้านที่เช่า ชำรุดนะครับก็ต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องซ่อมแซมเองนะครับ
ค่ะ
จะโยนเป็นหน้าที่ของผู้ให้เช่าก็ไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ
ครับส่วนหน้าที่ของผู้เช่าประการที่สองนะครับผู้เช่านะครับจะต้องใช้ทรัพย์ที่เช่านั้นตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ในสัญญาเช่านะครับ
ค่ะ
หรือใช้ตามปกติตามประเพณีนิยมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ไม่ใช้บ้านที่เช่านะครับ ไปเปิดเป็นสนามฟุตบอล อย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
หรือใช้บ้านที่เช่านะครับทำเป็นร้านอาหาร
โอ
หาก้ในสัญญาเช่าไม่ได้ระบุว่าสามารถทำเป็นร้านอาหารเอาไว้ได้นะครับ
ค่ะ
อีกทั้งนะครับ ต้องไม่ดัดแปลงหรือต่อเติมทรัพย์ที่เช่านั้น โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ให้เช่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างมาแล้วนะครับ คือดัดแปลงบ้านที่เช่าเป็นร้านอาหารนะครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ
ต้องไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ครับ และส่วนประการสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือผู้เช่านะครับ ต้องชำระค่าเช่าให้แก่ผู้ให้เช่าด้วยนะครับ
ค่ะ
ในเมื่อเรานะครับเป็นฝ่ายขอใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินของคนอื่นแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นนะครับ เราก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนให้แก่เขานะครับ
ค่ะหน้าที่ของผู้เช่าที่ได้บอกไปในข้างต้นนั้นนะคะ
ครับผม
ก็เป็นสิ่งที่ผู้เช่านั้นควรจะทำอย่างเคร่งครัดนะคะเพราะมิฉะนั้นแล้วนะคะอาจจะเป็นเหตุให้ถูกบอกเลิกสัญญาเช่าได้ค่ะซ้ำยังอาจจะถูกผู้ให้เช่าเรียกค่าเสียหายด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
เช่นเดียวกันกับหน้าที่ของผู้ให้เช่าค่ะที่ผู้ให้เช่าก็ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดที่กฎหมายได้กำหนดไว้ด้วยนะคะมิเช่นนั้นก็อาจจะเป็นเหตุให้ผู้เช่าบอกเลิกสัญญาเช่าได้อย่างเดียวกันค่ะคุณณัฐพงษ์และคุณผู้ฟังคะ
ใช่แล้วครับคุณอังคณาครับ
ค่ะ
ครับคุณผู้ฟังครับ เราก็ได้ทราบไปแล้วนะครับว่าการเช่านั้นมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
และมีกำหนดไว้อย่างไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาพักฟังเพลงเพราะๆจากทางสถานีกันสักครู่นะครับ
ค่ะ
จะเป็นการช่วยผ่อนผ่อนคลายสมองเพื่อเตรียมที่จะมารับฟังสาระน่ารู้กันในช่วงถัดไปไงล่ะครับคุณผู้ฟังครับ
ค่ะ
ว่าแต่คุณอังคณาครับ
ค่ะ
ในช่วงหน้านะครับ เรามีเนื้อหาอะไรกันบ้างล่ะครับ
ค่ะในช่วงถัดไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงข้อสงสัยจากทางบ้านนะคะที่คุณณัฐพงษ์ได้เล่าให้คุณผู้ฟังฟังในช่วงต้นของรายการค่ะ
อืมครับผม
คือเป็นกรณีของการที่ผู้เช่าไม่ยอมจ่ายค่าเช่าและก็ไม่ยอมออกจากบ้านที่ให้เช่าเราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรได้บ้างนะคะซึ่งเราต้องมาติดตามฟังกันในช่วงหน้าได้เลยค่ะคุณณัฐพงษ์และคุณผู้ฟังคะ
ครับผม ครับ
ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการตราชูคู่ชาวบ้านกันอีกครั้งนะคะในช่วงที่สองของรายการค่ะคุณผู้ฟังคะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังยังอยู่กับดิฉันอังคณาค่ะแล้วก็คุณณัฐพงษ์อยู่นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเพลงที่ทางรายการได้เปิดให้ฟังกันไปเมื่อสักครู่นี้ช่วยผ่อนคลายคุณผู้ฟังได้ดีทีเดียวเลยใช่ไหมคะต่อไปนี้นะคะดิฉันกับคุณณัฐพงษ์ก็จะมานำเสนอสาระน่ารู้ทางกฎหมายต่อจากช่วงที่แล้วกันค่ะ
ครับผมจากช่วงที่แล้วนั้นนะครับ เราได้พูดถึงสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์นั้นนะครับ มีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
มีข้อกำหนดอย่างไรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงหน้าที่ความรับผิดของผู้เช่าและผู้ให้เช่าด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับในช่วงที่สองนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงข้อสงสัยนะครับที่ผมได้รับมาจากคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับ
ค่ะ
เป็นข้อเท็จจริงที่ได้เกิดขึ้นนะครับ ก็มีความว่าผู้ให้เช่านะครับ ได้ทำสัญญาเช่า กับผู้เช่านะครับ โดยตกลงกันจะชำระเงินค่าเช่ากันนะครับ ไม่เกินวันที่ห้าของเดือน
ค่ะ
จนเวลาผ่านมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ผู้เช่า กลับผิดนัดไม่จ่ายค่าเช่าเป็นเวลาถึงสี่เดือนติดต่อกันเลยนะครับ
ค่ะ
และยังไม่ยอมย้ายออกไปไหน
อื
จนผู้ให้เช่านี้นะครับ
ม
ได้บอกเลิกสัญญาเช่าแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่ยอมออกจากบ้านเลยนะครับ
โอ้โฮ
ก็จึงได้เกิดข้อสงสัยว่า เรานะครับจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างกับผู้เช่ารายนี้
ค่ะ
เรานะครับจะสามารถตัด การจ่ายน้ำจ่ายไฟ หรือล็อกบ้านไม่ให้ผู้เช่าเข้าอาศัย หรือจะขนของของผู้ให้เช่าออกมาข้างนอกบ้านได้หรือไม่นะครับคุณอังคณาครับ
ค่ะ อื้อฮือ ฟังแล้วนะคะ ก็เป็นข้อเท็จจริงที่มีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะคุณณัฐพงษ์
ใช่แล้วครับน่าสนใจมากเลยครับ
ใช่ค่ะ ก็คือจากกรณีนี้นะคะ ข้อเท็จจริงก็ เราจะมาดูกันในเรื่องของการบอกเลิกสัญญาเช่านะคะ
ครับ
ซึ่งตามกฎหมายนั้น หากสัญญาเช่านั้นมีกำหนดระยะเวลาเช่ากันไว้นะคะ สัญญาเช่าก็จะระงับเมื่อถึงกำหนดเวลาที่ได้ตกลงกันไว้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้กำหนดเวลาเช่าในสัญญานะคะ เราสามารถบอกเลิกสัญญาเช่าได้เมื่อถึงกำหนดระยะเวลาชำระค่าเช่าได้ทุกระยะค่ะ
ครับผม
แต่การบอกเลิกนี้นะคะ จะต้องบอกให้อีกฝ่ายรู้ล่วงหน้าก่อนในระยะเวลาหนึ่งค่ะ แต่ไม่จำเป็นต้องบอกล่วงหน้าเกินกว่าสองเดือนนะคะ คุณณัฐพงษ์และคุณผู้ฟังคะ
แต่คุณอังคณาครับแต่ถ้าผู้เช่าผิดสัญญาเช่าไม่ชำระค่าเช่านะครับ
คะ ค่ะ
ผู้ให้เช่าสามารถบอกเลิกสัญญาเช่าได้ แต่หากว่าสัญญาเช่านั้นตกลงกัน ชำระค่าเช่าเป็นรายเดือนนะครับ
ค่ะ
หรือระยะเวลาที่ยาวกว่าสองเดือนขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ครับผมคุณผู้ฟังครับ แต่ถ้าผู้เช่าผิดสัญญานะครับ ไม่ชำระค่าเช่านะครับ ผู้ให้เช่าสามารถบอกเลิกสัญญาเช่าได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่หากว่าสัญญาเช่านั้นนะครับ ตกลงชำระกันเป็น เป็นรายเดือนนะครับหรือระยะเวลาระยะเวลาที่ยาวกว่ารายเดือนขึ้นไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ให้เช่านะครับ ต้องบอกกล่าวให้ผู้เช่านะครับ ชำระค่าเช่าที่ค้างอยู่นะครับ ภายในระยะเวลาที่จะกำหนดให้นะครับ
ค่ะ
แต่ต้องไม่เกิน แต่ต้องไม่น้อยกว่า สิบห้า วันนะครับ
ค่ะ แล้วเมื่อสัญญาเช่าได้เลิกกันแล้วนะคะ เมื่อนั้นผู้เช่าก็จะไม่มีสิทธิ์ครอบครองทรัพย์ที่ให้เช่านั้นอีกต่อไปค่ะ
ใช่แล้วครับ
เนื่องจากสิทธินั้นนะคะ ได้กลับคืนสู่เจ้าของไปแล้วค่ะ ดังนั้นการที่เจ้าของบ้านหรือผู้ให้เช่าได้ทำการตัดน้ำ ตัดไฟของบ้านนั้นนะคะ ก็ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดต่อผู้เช่าค่ะ จึงผู้เช่า
ใช่แล้วครับ
ผู้ให้เช่าจึงสามารถทำได้ค่ะ
ใช่แล้วครับ อีกทั้งนะครับ
ค่ะ
ยังเคยมีคำพิพากษาฎีกากล่าวไว้นะครับว่า การที่ใช้กุญแจไปล็อกประตูนะครับ ไม่ให้ผู้เช่าเข้าไปในบ้านนั้น
ค่ะ
ก็เป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากผู้ให้เช่านะครับ ได้ให้เวลาแก่ผู้เช่าที่จะชำระ ค่าเช่านั้นพอสมควรแล้ว
อืมค่ะ
แต่ผู้เช่านั้นนะครับ ก็ยังไม่ยอมจ่ายตังค์นะครับ
ค่ะ
ดังนี้นะครับ การมาล็อกกุญแจนะครับ เพื่อไม่ให้ผู้เช่านะครับ เข้าไปถึงยังในตัวบ้านนะครับ จึงเป็นการกระทำที่สามารถทำได้นะครับ
ค่ะ อ๋อ
เพราะ สิทธิครอบครองของผู้เช่านะครับ ได้หมดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นผู้เช่านะครับ จึงไม่มีสิทธิ์ใช้ประโยชน์ในสถานที่เช่าต่อไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะคุณนัฐพงศ์คะแต่ก็ยังมีข้อควรระวังนะคะ
อย่างไรอะครับ
ถ้าหากสัญญาเช่านั้นนะคะยังไม่ได้เลิกกัน
ครับ
ถึงแม้ว่าผู้เช่าอ่ะไม่ชำระค่าเช่านะคะ
ครับผม
เราก็ไม่สามารถไปตัดการจ่ายน้ำจ่ายไฟได้ค่ะ
อืม
มิฉะนั้นแล้วก็จะถือเป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้เช่านะคะเนื่องจากว่าหากสัญญาเช่ายังมีผลอยู่เนี่ยผู้ให้เช่าก็ยังมีสิทธิ์ใช้ประโยชน์จากทรัพย์ที่เช่าอยู่นะคะซึ่งหากเราไปตัดน้ำตัดไฟแล้วแล้วก็จะทำให้เขาเสียประโยชน์จากการใช้ทรัพย์ค่ะจึงเป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิ์นะคะ
อืม ครับ
แต่ถ้าหากเราไปล็อกประตูบ้านที่ให้เช่าในขณะที่สัญญาเช่ายังไม่เลิกกันถึงแม้ว่าเขาจะไม่ชำระค่าเช่านะคะก็อาจเป็นการกระทำความผิดฐานบุกรุกเลยนะคะเนื่องจากเป็นการไปรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นซึ่งดีไม่ดีอาจจะติดคุกได้เลยนะคะ
โอ้โฮ
ใช่ค่ะส่วนการที่เข้าไปเอาของของผู้เช่าออกมาจากห้องเมื่อสัญญาเช่ายังไม่เลิกกันและทั้งตอนสัญญาเช่าเลิกกันแล้วเนี่ยนะคะก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราอาจจะโดนทั้งข้อหาบุกรุกและข้อหาลักทรัพย์เลยก็ได้นะคะคุณนัฐพงศ์
โอ้โฮ คุณอังคณาครับ
ค่ะ
ถึงขั้นจำคุกเลยนะครับคุณผู้ฟังครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม หากคุณผู้ฟังนะครับ ไม่ระวังให้ดีนะครับ หากทำไปโดยพลการก็อาจจะติดคุกได้ง่ายๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมคิดว่าทางออกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับกรณีเช่นนี้นะครับ ก็คือการบอกเลิกสัญญาเช่าก่อนครับ
ค่ะ
แล้วนำคดีนะครับไปฟ้องศาลขอบังคับคดีนะครับ ให้ขับไล่ผู้เช่านั้นออกจากบ้านที่ให้เช่าครับ
ค่ะ
แต่อีกทางหนึ่งนะครับ ก็ให้ไปลอง คือให้ไปลองเจรจากับผู้เช่าดูนะครับ
ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงไม่จ่ายค่าเช่านะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ ที่ผู้เช่าไม่ยอมจ่ายค่าเช่านั้นนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นว่าเพราะเขามีเหตุด่วนเหตุร้อน
อื
หรือมีเหตุสุดวิสัยนะครับ
ม
ที่ต้องจำเป็นจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ
ค่ะ
เราก็อาจจะต้องเจรจา แล้วก็อนุญาตให้เขาผ่อนผันให้เขาค่อยๆผ่อนจ่ายก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่ส่งผลดีต่อทั้งสองฝ่ายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมเห็นเห็นด้วยกับวิธีสุดท้ายนี้มากที่สุดนะครับ คุณอังคณาครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องค่อยๆคุย ค่อยๆปรับความเข้าใจกันไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะเป็นการหาทางออกวิธีที่เป็นผลดีต่อทั้งสองฝ่ายก่อนนะครับ ซึ่งหากไม่ได้ผลอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ก็ลองทำในวิธีอื่นๆต่อไปนะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะคุณนัฐพงษ์และคุณผู้ฟังคะ
ครับผม
ดังนั้นนะคะเราทุกคนจึงควรจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพื่อให้สังคมเนี่ยมีแต่ความสุขความสงบค่ะ
ใช่แล้วครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะกับสาระความรู้ที่พวกเราได้นำเสนอกันในวันนี้ เอ่อดิฉันและคุณนัฐพงษ์ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม
สุดท้ายนี้ดิฉันก็ขอฝากไปยังคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เนื่องจากในช่วงนี้นะคะ อากาศก็เปลี่ยนนะคะ เริ่มหนาวเย็นบ้าง ฝนตกบ้างนะคะ
ใช่แล้วครับ
คุณผู้ฟังก็อาจจะเป็นหวัดหรือไม่สบายก็ได้ค่ะ ดังนั้นก็ขอให้พักผ่อนให้เยอะๆ และก็มีความสุขกับวันหยุดในสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ รายการของเราก็หมดลงเพียงเท่านี้นะครับ เป็นที่น่าเสียดายมากเลยครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังนะครับ ที่น่ารักทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ที่คอยติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ ขอขอบคุณคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
สถานีวิทยุเสียงคณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ครับ หากคุณผู้ฟังนะครับ ฟังรายการแล้วมีข้อติชม แนะนำหรือต้องการจะรู้เกี่ยวกับกฎหมายอะไรนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อมาทางเรานะครับ ได้ที่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ เลขที่ สองสามเก้า ถนนห้วยแก้ว ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ คือทาง Facebook นะครับ ก็คือเพจที่ชื่อว่าตราชูคู่ชาวบ้านนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะครับคุณอังคณาครับ
ค่ะ
ช่องทางนี้นะครับ เป็นช่องทางหลักของเราเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของโครงการเรานะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ
คุณผู้ฟังก็สามารถติดต่อมาทางนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ พวกผมสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ